กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ตุ้ยอภิชัยบดินเดโชโซคูวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Ragnarok Eternal Love กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาแนะนำ 1. การเลือกอาวุธในการ Sonic Blow นะครับ 2. ธาตุพิษ skill ปาขวดสามารถ Sonic Blow ใส่ monster ธาตุอะไรได้บ้างนะครับ 3. การอัพ rune Poison Cast หรือ rune ปาขวดนะครับ แล้วก็ต่อด้วย rune เสริมธาตุพิษต่างๆ และรวมไปถึง rune EDP นะครับ ถ้าพร้อมชมแล้วล่ะก็ไปดูกันเลย
Audio Jungle.
ก่อนอื่นมาพูดถึงการเลือกอาวุธในการ Sonic Blow ก่อนนะครับสำหรับ monster ที่เป็นขนาดเล็กนะครับ แนะนำเป็นมีด Full Black Dagger นะครับ หรือมีดขั้น 2 ของมันก็คือ Holy Dagger นั่นเองสำหรับ Sonic Blow หรือฟาร์ม monster ขนาดเล็กนะครับ ต่อไป monster ขนาดกลางนะครับ ก็ต้องเลือกเป็นพวกกาต้านะครับ เน้นกาต้าที่มี ATK สูงๆหน่อยนะครับ อย่างเช่นกิโยตินกาต้านะครับ ส่วนขนาดใหญ่นะครับ แนะนำเป็นมีด Desert Twilight นะครับ เอาตั้งแต่ขั้นที่ 2 ขึ้นไปจนถึงเป็น Sandstorm นะครับ จะ Sonic Blow ขนาดใหญ่ได้แรงนะครับ แต่ว่าที่สุดของที่สุดแล้วก็คือ ถ้าสามารถหามีด Sandstorm ที่บวก 15 ได้นะครับ จะ Sonic Blow แรงขึ้น 100% นะครับ เจ้ามีดนี้ก็จะโซได้แรงสุดในทุกขนาดนะครับ แต่ถ้ายังทำบวก 15 ไม่ได้ ก็เอาตามที่แนะนำไปเบื้องต้นนะครับ ขนาดเล็กมีด Holy Dagger หรือ Full Back นะครับ ขนาดกลางก็เป็นกาต้านะครับ ขนาดใหญ่ก็เป็น Desert Twilight หรือ Sandstorm นะครับ ต่อไปนะครับมาดูธาตุพิษนะครับ ว่าสามารถโจมตี monster ที่เป็นธาตุอะไรได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยธาตุ neutral ครับ หรือธาตุธรรมดาไม่มีธาตุนั่นเองนะครับ ธาตุพิษก็สามารถโจมตีเข้า 100% นะครับธาตุน้ำก็เช่นกันครับ เข้า 100% นะครับ ไม่มีโบนัสบวกเพิ่ม แต่เมื่อเราอัพเจ้า rune ปาขวดนะครับ มันก็จะ Sonic Blow ได้แรงขึ้นถึง 100% นะครับ ส่วนธาตุที่ธาตุพิษชนะทางนะครับ ก็จะมีธาตุดินธาตุลมธาตุไฟนะครับ นี่ธาตุดิน ธาตุดินธาตุลม อันนี้ธาตุลมนะครับ แล้วก็ธาตุไฟ นี่นะครับธาตุไฟ ธาตุพิษจะทำ damage ได้แรงขึ้น 25% นะครับ จาก 100% ก็เป็น 125% นะครับ รวมกับ rune ปาขวดแล้วจะได้ถึง 225% เลยนะครับ ส่วนธาตุอื่นๆ อย่างเช่นธาตุศักดิ์สิทธิ์ธาตุความมืดหรือธาตุพิษด้วยกันเองจะ Sonic Blow ด้วยธาตุพิษได้เบาลงนะครับ มาดูที่การอัพ rune นะครับสำหรับ rune Sonic Blow นะครับ มี rune เสริมแค่ 3 จุดนะครับ แต่ไม่มีเสริม damage ให้กับมันเลยนะครับ Sonic Blow ก็ 2 จุดจะเป็นบวกฮิต 5% กับ 10% นะครับ แล้วอีก 1 จุดคือลด skill delay 0.25 วินาทีนะครับ ผมก็จะแนะนำให้อัพเจ้าลด skill delay 0.25 วินาทีเพียงจุดเดียวนะครับ เพราะไป Sonic Blow พวกบอสค่าฟรีมันไม่ได้สูงมากขนาดที่เราต้องอัพ rune เสริมฮิตเข้าไปนะครับ เอาละครับสำหรับ rune ในการล่าบอสจะขาดไปไม่ได้เลยก็คือเจ้า rune ปาขวดที่มุมนี้นะครับ ไหนวะ นี่ครับ มาดูวิธีการอัพ rune กันเลยนะครับ จากตรงกลางนะครับ ขึ้นมาตรงๆ ที่จุดนี้ก่อนนะครับ จากนั้นมาจุดนี้ครับ Poison Cast จุดแรก ต่อไปมาที่จุดนี้ครับ เป็นจุดที่2นะครับ จุดนี้จะเป็นจุดเปิด skill ปาขวดนะครับ ต่อไปจุดนี้ครับ ไปยาวๆเลยครับ อัพตามมาได้เลยนะครับ จะไปกันเร็วๆหน่อยจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ตรงนี้จัดไป3จุดครับ ต่อไปมาทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายขึ้นมาจากจุดแรกที่เราพามานะครับ ขึ้นมาตรงๆ อยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เท่านี้ก็จะได้รูนปาขวดครบแล้วนะครับ มาดูกันว่าใช้ไปทั้งหมด 124 เหรียญทองนะครับสำหรับรูนปาขวดในการล่าบอสนะครับ ต่อไปมาอัพเจ้ารูนลด skill delay ครับ Sonic Blow นะครับ ถ้าอัพมาเลยมันก็จะพามาในเส้นทางที่สั้นนะครับ แต่ว่าไม่ประหยัดนะครับ เราจะมาจากทางด้านล่างนะครับ โดยการมาที่จุดนี้ก่อนนะครับ จุดนี้นะครับ มันจะลงมาทางด้านล่าง แล้วก็ขึ้นมาหาจุดลด skill delay ได้เลยครับ จุดนี้นะครับ เรียบร้อยได้แล้วครับ rune skill ลด skill delay ของ Sonic Blow นี่ก็คือ rune เบื้องต้นในการอัพ rune สาย Sonic Blow Boss มาดูกันว่าใช้ไป 140 เหรียญทองนะครับ ต่อไป จะพามาอัพ rune เสริมธาตุพิษนะครับ ก็คือตรงนี้ 1 จุด ตรงนี้อีก 1 จุดนะครับ เดี๋ยวผมจะอัพ rune มาจ่อมันไว้ก่อนนะครับ แล้วไป test damage ให้ดูกันว่า ก่อนอัพกับหลังอัพจะเสริม damage ไปแรงแค่ไหนนะครับ เอาละไปดูกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะกด skill EDP กับ skill เคลือบพิษนะครับ แล้วก็โซกัน อยู่ที่ 80,046 นะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาอัพเจ้า rune 2 จุดนี้ครับ มันอธิบายไว้ว่าการโจมตีธาตุพิษเพิ่มโอกาสในการทำลายเกราะป้องกัน 10% นะครับ มีอยู่ 2 จุด มันบอกว่าเพิ่มโอกาสในการทำลายเกราะป้องกัน แต่ว่าพอลองเข้าจริงๆอ่ะมันเป็น rune ที่เสริม damage ให้กับธาตุพิษนะครับ อัพไปเลย เจ้าหุ่นฟางที่เราทดสอบอยู่นี่ไม่มีเกราะนะครับ defense เป็น0เอาละครับ กดใหม่นะครับ skill เคลือบพิษยังอยู่ กดแค่ EDP นะครับ 92,849 นะครับ แรงขึ้นมาประมาณ 12,000 นะครับ เดี๋ยวจะมาลองปาขวดกันให้ดูครับว่าจะแรงขึ้นมาขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเอาเจ้ารูนนี้ออกก่อนนะครับ ลองแบบไม่มีรูนนี้ก่อนนะครับ เคลือบพิษยังอยู่กด EDP ปาขวดไป แล้วก็ Sonic Blow ครับ อยู่ที่ 144,000 นะครับ เดี๋ยวเราไปอัพรูนกัน Sonic Blow ไปครับ 169,000 นะครับ แรงขึ้นมาประมาณ 20,000 เลยทีเดียว 20,000 กว่า ยิ่งเราทำ damage ได้เยอะเจ้า rune แค่ 10% 20% นี่ก็จะยิ่งทวีคูณความแรงขึ้นไปนะครับ เอาละเมื่อกี้เราอัพเพิ่มไป 2 จุดนะครับ เราใช้ rune เพิ่มไปเป็น 148 เหรียญทองนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย มาที่ด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายจะมี rune เสริมธาตุพิษอยู่อีก 2 จุดนะครับ สามารถกดอัพต่อเนื่องมาได้เลยนะครับ กดไป1จุด2จุดนะครับ เดี๋ยวขอ reset ก่อน ต้องทดสอบให้ดูกันก่อนนะครับ ว่าก่อนอัพกับหลังอัพมันต่างกันขนาดไหนนะครับ ขออัพจ่อไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ต่อไปมีอีก2จุดทางด้านขวานะครับ นี่ครับ2จุด นี่1จุด ตรงนี้อีก1จุดนะครับ ตรงนี้ผมจะอัพมาจ่อไว้ก่อนนะครับ ยังไม่อัพเจ้า rune มันนะครับ ตรงนี้อีก1จุดนะครับ อัพมาจ่อไว้ก็เพื่อที่ว่าเผื่อมันผ่านเจ้าพวก rune ATK ครับ damage มันจะแกว่งนะครับ เอาเราไปทดสอบก่อนอัพกันดีกว่าว่า Sonic Blow ได้เท่าไหร่นะครับ EDP เคลือบพิษ แล้วก็ปากขวดไปครับ โซไป อยู่ที่ 171,000 นะครับ 171,000 เราไปอัพเจ้า rune พวกนี้ทั้ง 4 จุดกันเลยครับ จุดที่ 1 นะครับ 6 เหรียญ จุดที่ 2 4 เหรียญครับ จุดที่ 3 อีก 12 เหรียญ และจุดที่ 4 อีก 8 เหรียญนะครับ ตอนนี้ใช้ไปทั้งหมด 178 เหรียญทองครับ มาดูความแรงกัน EDP ปาขวดพิษ แล้วก็ Sonic Blow ความแรงเพิ่มขึ้นมาประมาณ 6,000 นะครับ 6,000 นิดๆ rune 4 จุดนี้ก็เพิ่ม damage ให้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับสำหรับ damage หลักแสนแล้วเพิ่มมาแค่ 6,000 นะครับ เอาละครับต่อไปเป็น skill เสริม EDP นะครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายล่างนะครับ นี่ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ นี่ครับอยู่ 5 จุดนะครับ สามารถอัพจุดแรกได้ที่ตรงนี้นะครับ อัพได้เลย มันจะผ่านมา เสียให้กับจุดนี้กับจุดนี้ไปนะครับ ใช้ไปทั้งหมด 44 เหรียญทองในการเปิดจุดแรกของ EDP นะครับ ต่อไปจุดนี้นะครับ จุดที่ 2 18 เหรียญทองครับ จุดที่ 3 อยู่ตรงนี้นะครับ ต่อเนื่องไปเลย และจุดที่ 4 อยู่ตรงนี้นะครับ ใกล้ๆกัน และจุดสุดท้ายซึ่งค่อนข้างเปลืองเหรียญทองมากๆเลยนะครับ เพราะมันจะผ่านพวกนี้ครับ HP 1% Crit Damage 2% แล้วก็ HP 1% อีกนะครับ เดี๋ยวจะอัพให้ดูนะครับว่าใช้เหรียญทองจากจุดที่ 4 มาจุดที่ 5 ใช้เหรียญทองไปอีก 72 เหรียญทองนะครับ ซึ่งตอนนี้ของผมมีไม่พอแล้ว ก็จะสามารถทดสอบให้ได้เพียงแค่ 4 จุดนะครับ ในสำหรับรูน EDP นะ มาดูกันก่อนว่าใช้เหรียญไปทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ 288 เหรียญทองนะครับสำหรับเปิด rune EDP ทั้ง 4 จุดนะครับ แล้วก็ถ้าเปิดจุดสุดท้าย อีก 72 เหรียญทองก็จะเป็น 360 เหรียญทองนะครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบ damage ให้ดูกันนะครับ เมื่อกี้ Sonic Blow อยู่ได้อยู่ที่ 176,000 นะครับ นี่เราอัพเพิ่มไปอีก 4 จุดอ้อแล้วก็สำหรับใครที่จะเอาไปฟาร์มนะครับ มันจะเปิดใช้ rune แล้วจะใช้พิษเพิ่ม 1 ขวดนะครับ เราควรจะเนี่ยมันจะใช้ขวดพิษเพิ่ม 1 ขวดในการกด skill 1 ครั้ง มันจะอยู่ได้ 40 วินาทีนะครับ ให้เรามาปิดใช้ rune ไปก่อนนะครับ มันก็จะไม่ใช้ขวดพิษเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบแบบ ไม่ใช้ rune ก่อนนะครับว่า damage ได้เท่าไหร่ เพราะผมได้อัพผ่านพวกจุด Attack มานะครับ damage มันต้องเพิ่มจากเดิมแน่นอน เคลือบพิษครับ EDP ตามด้วยปลาขวดครับ แล้วก็โซ อยู่ที่ 181,000 นะครับ จากนั้นเราเปิดใช้ rune ครับ rune นี้ทั้ง 4 จุดนะครับ บวก ATK มาอีก 8% โซเลยครับ อ๋อ ยังไม่ได้กด EDP เดี๋ยวรอ cooldown skill สักครู่นะครับ cooldown skill เรียบร้อย กด EDP ไปครับปาพิษอีกหนึ่งรอบ แล้วก็โซครับ อยู่ที่ 189,000 นะครับ แรงขึ้นมาอีกประมาณ 9,000 นะครับ ต่อมานะครับ นอกจาก rune เสริมพวกธาตุพิษต่างๆ แล้วนะครับ ก็จะมี rune ที่เสริม damage เมื่อตี monster ที่เป็นกึ่งมนุษย์นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ 1 จุด แล้วก็ อยู่ตรงนี้อีก 1 จุดนะครับ แล้วก็จะมี rune ที่เสริมพลังโจมตีให้กับ monster ที่เป็นขนาดกลางนะครับ อยู่ตรงนี้ 1 จุด ตรงนี้ 1 จุด และตรงนี้อีก 1 จุดนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ rune สาย Sonic Blow Boss นะครับ ถ้าใครจะเอาไปใช้เก็บเลเวลบอกเลยว่าไม่เหมาะนะครับ เพราะต้องใช้ขวดพิษในการปาพิษ 1 ตัวต่อ 1 ขวดนะครับ มันจะเปลืองนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าอยากให้ทดสอบอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกข้างล่างได้ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ